ปลานิลครับเป็นตอนซ้อนหลาย อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับสำหรับทางนี้ ครับ แล้วเพิ่นก็จะลากดึงเข้ามาในนี่นะครับสำหรับปลานะครับ อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยครับ ครับบ่าวอีสานกำลังหาตัวใหญ่ๆมาโซ่พี่โซ่น้องครับให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ มันเป็นรุ่นๆเดียวกันเนาะบ่รุ่นกันหลายหรอกบ่าวอีสาน ครับงามๆครับงามแต่ว่าจะย้อนแสงนิดหน่อยครับ
ปลานิลขาวครับ
ปลานิลขาวคล้ายๆบ้านเฮานะครับ นี่ครับเพิ่นก็จะดูดขึ้น
หลายพันหลายปลานิล
ประมาณนี้แหละครับไล่ขึ้นมาดูดเข้าเครื่องนะครับ นี่ครับ
ผมมันออก
ตอนซ้อนหลายครับโอ้เดี๋ยวผมพาไปนี่นะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องขึ้นไปชมข้างบนนะครับเพิ่นก็จะดูดเข้าเครื่องนี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางกันสิพาพี่ๆน้องๆนะครับพาท่านผู้ชมมาเบิ่งไอ้เพิ่น ลากปลานะครับจับปลาเอาไปใส่บ่บ่อยมื้อนี้
ว่าครับ
โอ้โกว่าเอาไปไว้โกว่าบ่นี่ครับบรรยากาศฝนตกนะครับผมก็ได้หยุดงานนะครับมีโอกาสมาถ่ายบ่อยๆครับ ก็มาถ่ายกับบ่าวบ่อยนะครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมกันเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผมนี่น้อยโคกกลางกับสิพาพี่ๆน้องๆพาท่านผู้ชมมา รับชมวิธีการลากปลานะครับลากอวนจับปลานะครับ ก็ได้สอบถามมันแล้วครับตรงนี้เพิ่นก็จะ จับไปเขาที่ว่าบ่อพักไว้ก่อนนะครับบ่อโกวะพักไว้รอส่งโรงงานนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคนบ้านเพิ่นนะครับจะเป็นปลานิลขาวครับเพิ่นลากมื้อนี้ครับ นี่ครับก็ทำการปล่อยอวนนะครับ ตอนนี้กำลังปล่อยอวนไปนะครับมันก็จะบ่เอาหลายครับ ถามแล้ว500กิโลเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวก็มารับชมนำกันเลยนะครับนี่ครับบ่าวบอยนะครับวันนี้ก็จะมีบ่าวบอยบ่าวอีสานครับมานำกันนะครับคนไทยเป็นคนไทยนะครับ คุณครับเพิ่นก็จะลากออกไปทางพุ่นนะครับตอนนี้ก็ปล่อยอวนตอนนี้ก็ล้อลากนะครับทางพุ่นก็กำลังปล่อยอวนออกไปนะครับ ก็คล้ายๆสอนแยงบ้านเฮาแหละครับ แต่ว่าก็จะได้ใส่ดึงหลายคนแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่ามันได้ ลากหลายนะครับปล่อยอวนหลายกว้างนะครับกว้างใหญ่นะครับนี่ครับบรรยากาศ ครับเพิ่นก็จะปล่อยอวนออกไปพุ่นนะครับเอาแค่500โลนะครับเพิ่นก็บ่ลากเบิดบ่อนะครับ ลากแค่ครึ่งเดียวนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นบ่าวอีสาน Channel นะครับเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ฟาร์มปลานะครับ ก็ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ ทางช่อง YouTube ของบ่าวอีสาน Channel นะครับ เพิ่นมีเวลาเพิ่นก็จะถ่ายตอนมาลากปลานะครับถ่ายปลาหรือว่า พาพี่พาน้องชมบรรยากาศในอิสราเอลเนี่ยนะครับ น้ำไหลน้ำสวนนะครับมื้อใดวันหยุดเพิ่นนะครับนี่ครับ เพิ่นก็จะลากเข้ามาแบบนี้ครับสำหรับปลาหลายครับหลายคนครับ เพิ่นว่าจะเอา500โลนะครับน่าจะได้ปล่อยทิ้งนะครับเพราะว่ามันเข้ามาหลายเหลือเกินครับผมครับ เพิ่นก็จะตีวงแคบเข้าแบบนี้แหละครับนี่ อ๋อบ่าวอีสานจะคุมทั้งท้ายบ่าวอีสาน ค่อยไปเข้าเครื่อง เบิ่งปลาดึงขึ้นจักหน่อยบ่าวอีสานดึงให้พี่น้องเบิ่งดูดึงขึ้นหน่อยดู โอ้หลายครับ นี่ตัวใหญ่เป็นขาวตัวเป็นโลนะครับ อาจจะย้อนแสงจักหน่อยนะครับ
แม็กกะดีมากับต้น
นี่ครับทางพุ่นก็จะแม่น ปลาแม็กกะดีมานะครับ กับบ่าวต้นครับขี่รถไถทั้งหมดครับเพิ่นก็จะลากปลา คือว่าเพิ่นไอ้นี่ครับ เพิ่นเอาปลาน้อยครับสองคนนี่ นี่ครับเอาปลาน้อยไปปล่อยนะครับเพิ่นย้ายบ่อปลานิลน้อยนะครับ เพิ่นจะบ่ได้มาลากปลาใหญ่นะครับอยู่นี่ก็จะเป็นทีมบ่าวอีสานนะครับ ก็เบิ่งแล้วคล้ายๆบ้านเฮาสอนแยงเนาะบ่าวอีสานเนาะ ก็ต้อมไว้วันนี้ค่อยไล่ทั้งท้ายไปนะครับไล่ท้ายเข้าไปก็จะไปเข้าพุ่นครับ
แง่ว่ากระเจ้าใหญ่
แยงใหญ่เพิ่นว่านี่ครับ นี่ครับไล่ไปเรื่อยๆเพิ่นก็จะเอาไปเข้าพุ่นครับโอ้ยย้อนแสงครับทางนี้ จะไปเข้าตัวดูดนะครับ นี่ครับ สำหรับบ้านนี้เพิ่นก็จะใส่เครื่องนะครับดูดขึ้นไปเลยนะครับเดี๋ยวก็รอรับชมนำกันเลยนะครับผม ตัวใหญ่มาโซ่ดูบ่าวอีสานเอาตัวใหญ่มาโซ่พี่โซ่น้องเนาะ เอาตัวเป็นโลเลยแต่ว่าอยากย้อนแสงจังหน่อย นี่ครับเดี๋ยวบ่าวอีสานเพิ่น เดี๋ยวแล้วเพิ่นจับโซ่จักตัวบ่าวอีสานป๊าดหลายครับป่า ไปโซ่ดูบ่าวอีสานไปโซ่ป่าหน่อยเด้อโซ่พี่โซ่น้องนั่นคือหลายครับป่าเนี่ยป๊าด ตัวนี้ครับเป็นตอนซ้อนหลาย อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับสำหรับทางนี้ ครับ แล้วเพิ่นก็จะลากดึงเข้ามาในนี่นะครับสำหรับป่านะครับ อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยครับ กับบ่าวอีสานกำลังหาตัวใหญ่ๆมาโซ่พี่โซ่น้องครับให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ มันเป็นรุ่นๆเดียวกันเนาะบ่รุ่นกันหลายหรอกบ่าวอีสาน ครับงามๆครับงามแต่ว่าจะย้อนแสงนิดหน่อยครับ
ปลานิลขาวครับ
ปลานิลขาวคล้ายๆบ้านเฮานะครับ นะครับเพิ่นก็จะดูดขึ้น
หลายพันหลายปลานิล
ประมาณนี้แหละครับไล่ขึ้นมาดูดเข้าเครื่องนะครับ นี่ครับ ตอนซ้อนหลายครับโอ้เดี๋ยวผมพาไปนี่นะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องขึ้นไปชมข้างบนนะครับเพิ่นก็จะดูดเข้าเครื่องนี่ครับ ก็จะเป็นเครื่องดูดเอานะครับสำหรับบ้านนี้นี่ครับ จะพอใส่พ้นออกขึ้นไปนะครับใส่เครื่องดูดเดี๋ยวไปรับชมข้างบนเลยนะครับ นี่ครับเพิ่นจะดูดออกตรงคุณนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับผม นี่ครับสำหรับปลาที่ว่าเพิ่นดูดออกจากเครื่องแล้วก็จะมาลงตรงนี้นะครับ อาจจะย้อนแสงจักหน่อยนะครับสำหรับทางนี้ เดี๋ยวผมพาไปรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับ บ่าวอีสานปรับจังหน่อยบ่มันบ่เข้าศูนย์มันเลยบ่าวอีสาน
หาแก้มลูกไปเลย
ครับบ่าวอีสานครับโอ้ตัวใหญ่ครับคุณ ถังนี้ก็จะเอาแค่500โลนะครับ สำหรับปลาถังนี้นะครับมันก็จะใส่500โลนะครับ นี่ครับมารับชมภาพไกลๆเบิ่งนำกันครับที่ว่ารถเป็นรถที่ว่าเพิ่นพ่วงปลานะครับ ทางนี้เห็นบ่บ่าวอีสาน อยากย้อนแสงจังหน่อยพี่น้องอาจจะเห็นบ่ชัดปานใดนะ ทางนี้ก็น้ำกระเด็นครับทางนี้ก็ได้
ไอ้น้อยมันไทยพูด ไทยพูด พ่อเรา ไปหาไว้เลยหาอยู่เพราะว่าเลย
พอแล้วบ่ ฮะ
หาอยู่ของเทพมาเลย
พอแล้ว นี่ครับ ก็สำหรับ500โลนี่ก็พอแล้วครับเพิ่นก็จะเอาแค่นี้นะครับปลา เดี๋ยวก็เดี๋ยวพาไปรับชมว่าบ่าวอีสานมันจะเอาไปเทไว้หม่องใดนะครับเดี๋ยวไปรับชมนำกันนะครับ มันจะไปปล่อยไว้ก่อนนะครับเป็นบ่อพักนะครับ เดี๋ยวรอไปรับชมนำกันเลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับปลาที่ว่าเพิ่นเอาพอแล้วเพิ่นก็จะปล่อยออกคือเก่านะครับเพิ่นก็จะเอาตามออเดอร์เอาตามที่โรงงานต้องการนะครับ เพิ่นก็จะเอาแค่500โลนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ นี่ครับเพิ่นก็ปล่อยออกคือเก่านะครับเดี๋ยวรอออเดอร์มาก็มาจับใหม่นะครับนี่ครับ ปล่อยออกจากอวนคือเก่าแหละครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมบ่าวอีสานนำกันนะครับผมจะพาไปบ่ฮู้ว่าจะทันเพิ่นนะครับ ไปรับชมว่าเพิ่นจะเอาไปเทไว้ไสนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ หลายครับหลายปลาเพิ่นลากออกมานะครับ แต่ก็ปล่อยออกเบิดแล้วครับ นี่ครับ ครับสำหรับปลาที่ว่าเพิ่นจับมาแล้วเพิ่นก็จะมาปล่อยไว้นี่นะครับ เพิ่นก็จะเอิ้นเป็นว่าบ่อโกวะนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ นี่ครับ บ่อโกวะนี่ก็คือหม่องพักปลานะครับ เพิ่นก็จะมาพักไว้ทั้งนี้นะครับไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นปลานิลครับนี่นะครับนี่ เพิ่นจะมาปล่อยมาพักไว้ที่นี่ก่อนนะครับ รอที่ว่าจับส่งเข้าโรงงานอีกเทื่อนึงนะครับก็จะมีรถมาจับไปส่งเข้าโรงงานอีกเทื่อนึงนะครับ
บ่อนี่3 ตัน
บ่อนี่3 ตันบ่บ่าวอีสาน
3 ตันหาปลา
นี่ครับบ่าวอีสานมันว่า3 ตันนั่นบ่อนี่เอาปล่อยบ่าวอีสานปล่อย ครับปล่อยซ่าๆบ่ปล่อยหลายบ่าวอีสานให้พี่น้องเบิ่งนำเนี่ย ปามครับ หลายครับหลาย โอ้ปลาอย่างลงบ่าวอีสานตัวใหญ่ได้มั้งน่ะ
ปลาโมก
โอ้ครับหลายๆครับปลานิลก็ตัวใหญ่ครับงาม
ตัวมึงด้วยในถัง
ครับปลาโมกครับ อาจจะย้อนแสงจังหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้าบ่าวอีสานให้พี่น้องมึงเนี่ย ที่พอไล่ลงเบิดนี่ครับ สำหรับตัวใดที่ว่าเพิ่นบ่ลงบ่าวอีสานก็จะใส่ไม้นะครับที่จะลงครับ เพิ่นก็จะมีตัวสำหรับที่ว่าไล่ลงนะบ่าวอีสาน ครับมีตัวใหญ่งามครับปลานิลสำหรับปลานิล ปล่อยเพิ่นก็จะเอาลงไว้นี่เพิ่นนะครับมาปล่อยไว้นี่ครับนี่ ครับสำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็จะขอจบอยู่ตรงนี้นะครับจบอยู่กับบ่าวอีสานเนี่ยนะครับ ก็ฝากติดตามได้นะครับทางช่อง YouTube ของบ่าวอีสาน Channel นะครับกับอีกช่องทางหนึ่งครับเฮ็ดช่อง YouTube เพื่อนนะครับ ก็จะขอลาพี่ลาน้องส่ำนี้แหละครับ มีโอกาสหน้าน้อยโคกกลางจะมาถ่ายใหม่ครับ ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม
ครับผมฝากกดติดตามด้วยครับเด้อ
ครับน้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางนะครับ ครับ บ่พักนะครับครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม